กลับมาอีกแล้วค่ะกับการทำเล็บของฉันนะคะ ก็วันนี้ทำเล็บมาใหม่ค่ะ ก็ยาวประมาณนี้เลยนะคะ ก็อันนี้ราคาอยู่ที่ 1 ล้านบาทนะคะทำนอกโลกมาค่ะ ก็อยู่บนอวกาศอะไรก็เป็นคนรวยนิดนึงนะคะ ก็มีเงินเยอะอะค่ะ ก็แบบสวยๆเก๋ๆแต่คุณภาพไม่ค่อยดีนะคะ ก็แบบนิดนึงนิดนึงก็แกะได้ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ แกะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ อุ้ย ตั้งชื่อเล็บว่า เล็บไม้หรือเล็บตะเกียบนะคะ ก็กินเก๋ๆไกลๆแบบนี้เลย หรือว่าคนกาแฟก็ได้นะคะ รักสวยงามสวยแบบตัวมัมตัวแม่นะคะ ก็ไปซื้อกันได้นะคะ แล้วก็ไปทำเล็บกันได้นะคะ ก็ช่วงนี้แบบเป็นคนสวยนิดนึงค่ะ ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ